สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้เฮาอยู่กับปู่ ห้าเจ็ดแปด นะครับ มาตามตัวเลขแนวทาง งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะพี่น้องเนาะนะครับผมกราบนมัสการปู่ ห้าเจ็ดแปด นะครับ ขอบคุณทางช่องบ่าวเท่าชาแนลช่องแม่หมูพาโชคนะครับ ที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนลเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมบ่เป็นการเสียเวลามาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
นมัสการครับปู
อืมเจริญพรเจริญพร
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับว่าสบายไข้แน่ไปปู
ใคร
ไข่ปะครับ
สัญญาไว้แล้วเนี่ย
ครับผม
อย่าพาทลายโจร้
โอ ครับผม เอารัฐบาลไทยปู จังไหนนะครับ
มันมาลอยมาไล่ก็เอาลอยมาไล่นี่แหละ
อ่า เอาลอยมาไล่ เอฟ ซี ว่าให้ปูเขียนลอยมาไล่ให้เบิ้งแน่ว่าสั่น อ่า สูตรร้อยมาลัย หกศูนย์ ศูนย์หกสาม เก้าศูนย์
มันออกศูนย์เก้าเก้าศูนย์
ศูนย์เก้าปู ศูนย์หกสามศูนย์เก้า ครับ
เนี่ย
โอ้นี่
ลบตัวนี้ล่ะ
อ่ะ นี่สูตรร้อยมาลัยท่านผู้ชม เอาเลขท้ายสามตัวนะครับ แล้วก็เลขสองตัวล่าง นะครับ ตั้งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็บวกกัน นะครับศูนย์บวกเก้าได้เก้าศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกหกได้เก้าหกบวกศูนย์ได้หกก็บวกลงมาสามบวกเก้าได้สองสามบวกเก้าได้สองเก้าบวกหกได้ห้านะครับสองบวกสองได้สี่สองบวกห้าได้เจ็ดเจ็ดบวกสี่ได้หนึ่ง งวดที่แล้วนี่มาหกสามเลยนะปูเนาะ
เหรียญบนล่างไปรวดเลขน้อยๆข้างล่างนึง
อ่าติดบนล่างไว้เลย งวดนี้เด่นห้า
บนหาตัวเดียว
วิ่งห้าตัวเดียวท่านผู้ชม อ่า ติดหาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม สี่ห้าสามเม็ดเดียว นะครับผม สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
มีเท่านี้ล่ะ
แค่นี้ติดบนล่างได้เป็นบอปู บนล่าง
บนล่างไปรวด
ครับผม ปู เจ็ดกับสี่นี่มาน้ำกันป่ะครับ
อืมเจ็ดกับสี่นี่ มันมาได้ได้ก็คือหลักหน่วยมันหนึ่ง
ครับ
เนี่ยหน้าหนึ่งต่อว่าเลขกัน มันหาบน
ครับ ถ้าวิ่งล่างวิ่งตัวใดปู
เล่นบนล่างไปโลดทั้งที่มามันไปล่างทั้งนี่
ครับ
มาหันว่าล่างมันไปบนทั้ง
อ่า
ไม่เท่านี้ละ
เท่านี้นะปู
อ๋อ
อืม
เล่นน้อยๆห้างนี่ล่ะ
อ่าท่านผู้ชม มักหน่อยๆ
ขันจากเล่นสามตัวก็เล่นใส่ได้
สามตัวนี้เล่นมาปู และสามตัวนี้ได้ปู
อืม เลขสามตัวคันเล่นมันจะมีอยู่
ครับเขียนตอนนี้ก็ได้ปู
สี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่หนึ่งนี่แหละ
ครับอืม
คันสามตัว
ถ้าอ่าสูตรร้อยมาลัยนะปูนะ อ่าท่านผู้ชม ถ้าชุดบนคือหางเดียว สี่ห้าสาม อืม นะครับ ปูเน้นให้เลยได้อพี่น้องเด้อ นะครับ
ฮ้อนเนาะ
ฮ้อนนะเนาะปูเนาะ
ฮ้อน
ฮ้อนอากาศฮ้อน อืม แต่ว่าลอยมาไล่นี่กะ เดินดีเนาะปูเนาะ
ดอนดอนมันก็เข่าเรื่องเดียวกับเพชรเรื่องเดียวกับเข่าส่วนน่าจะเข่าแล้ว
เอาปู สูตรเลขดับตรงกันเฮ็ดให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแน่งวดนี่ ดับตัวใด ไอ้เลขตรงกันนะปู
มันมันดับอยู่ว่างั้นน่ะ
อ่า เอาอีกครั้งนึงก็ได้ปู อ่า นี่ครับผม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ครับ
เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่
ครับ หนึ่งหา
โอ้เจ็ดเก้าเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่
แม่นครับ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ นี่ละงวดเก่าคันไล่แบบนั้นงวดเก่า
ครับ งวดเก้ากะ
งวดเก่าเก้าห้าหกศูนย์หกเจ็ดหนึ่งแปดสองมันดับเห็นวะที่ว่านั่นเห็นวะ
ดับอยู่อยู่เด้ปู ครับแมนปูว่ามันดับอยู่
อ่ามันมันตรงกันนั้นว่าออกอ่ะ
ครับ แต่ว่ามันผันหันหังเด่นปูว่า
เพราะว่ามันถึงเลขดับ
อ่า
บ่ออกคือว่าย่านบ่ออกหลายกว่าก้อนนะมันดังข้างโพด
ครับ ครับผม อืม
บานนี้กันนี่ เก้าสามศูนย์สี่ห้าหนึ่งหกสองเจ็ดสามแปดสี่
ครับ
ระวังนี่ตอนนี้
ครับหนึ่งซีเนี่ยบ่ปูเอาปูเขียนอีกแบบสูตรหนึ่งให้เบ้างนะ
อ่า
เขียนเขียนอะไรอีกสูตรหนึ่งไอ้สูตรที่ตรงกันด้วยกัน
ฮะ
แต่ว่าสลับสลับกัน
ก็ ก็มันมีแต่นี่ล่ะ
มีเท่านี้บ่ปู
อ่า
มันมีอีกอันหนึ่งนี่ปู สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไล่เก้ามาผิดไหมครับ สูตรนั้นไหม
อืมก็ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด มาตัว
ครับ มาหกสาม ครับ
เขาเจ้าท่านลังเนี่ยหนึ่งสี่หกมาตัว
อืม ครับอันนี้ของงวดที่แล้ว
อ่าวันที่แล้ว
เจ็ด
ดันออกหกสาม
ครับ
ศูนย์ หกสามมันไปบนตัวหนึ่งอยู่นี่
ครับ อ่า
วันนี้ก็สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง
ครับ
ระวังดีๆสี่เจ็ดหนึ่งคือกัน
สี่เจ็ดหนึ่งนะปูอืม
อืม อืม
อ่านี่ท่านผู้ชม
ระวังดีๆมันมีหนึ่งเด้
สี่เจ็ดหนึ่งนะปู ครับผม
ตัวนี้สี่หกนี่สี่หกหนึ่งนี่สี่หกบ่ออกออกใกล้ๆกันแปดหนึ่งบ่ออกระวังตัวนี้เลยดิเจ็ดหนึ่ง
ครับ ครับปู
นี่มันมีเท่านี้
อืม ครับ อืม
เรียนบนล่างไปโลดเริ่มซ้ำนี่หนึ่ง
หาไปเล่นมาปู ห้าสามสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่งมีเท่านั้นล่ะ
กลับตัวน้ำมาปู ปูเอาเอาเอาหนึ่งมันเบิ่งในเลขดับเมื่อกี้อ่านี่ท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ หกสามตั้งสามนะพี่น้องสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ สามเก้าไม่มา ตรงกันประมาณน้ำกันเนาะปูเนาะ
งวดก่อนก็ มันสูตรห้าตัวเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม
ครับ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเห็นบ่แปดเก้าได้ดังๆดับเหรอเห็นบ่
ครับอืม
ที่มาเจ็ดศูนย์แปดเก้าหกหนึ่งห้าสอง สี่สามบ่มี
ครับ
มันนี่ก็สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง
เอาตรงกันสี่หนึ่งนี่ปู
มัน มันไปได้เพราะว่าเลขงวดก้อนน่ะมันออกสี่มาออกหกหนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองสามออกหกหนึ่งลางเห็นบ่หัน
ครับอ๋อ ต้องสูตรนี่จังแน่นอนปู
บ่ บ่ตัดบ่ตัดต้องสูตรนี่ละอ่า
นี่สูตรนี่จังแน่นอนอ่าสูตรนี่เห็นว่ามาสี่หนึ่งนี่ แปดสี่
สูตรห้าตัวมันยังผ่านอยู่
สูตรหาตัวพลาดอยู่สูตรหกตัวนี่ปูแม่น นะครับ เก้าสามนะครับอันนี้สูตรดับตรงตัวที่พี่น้องถ้าตรงกัน
เพราะว่ามันตรงกันแปดสองมันออกหรือว่าเกิดว่าเห็นบ่มันตรงกัน
อ่า แมนปูแต่ว่าปูกับไปเน้น
มันว่าออกอ่ะ
กับ พันไปเน้นคักเนาะปูเนาะมันตรงกันมันบอก
ปืนจุดสามแปดจะได้ว่าศูนย์สามแปดมันเป็นยังยังบ่เป็นหก
<laughs> คือบ่
ปืนจุด
เอฟซีกับว่าอยู่ปูคือบ่จุดสามหกมัน
อ่า อ่า
อ่า
มันเป็นยังจะบ่เป็นจุด จุดนี่มันเป็นศูนย์อยู่แล้วล่ะ
ครับ
ปืนจุดสามแปดออกมาให้นั่นปืนเรื่องปืนจุดแปดห้า
ครับ ครับ
โอ้ย
อืมเอานี่
คือจะสองตัว
<laughs> เอานี่ครับท่านผู้ชมร้อยมาลัยนะครับร้อยมาลัยได้ลงหนึ่งได้พี่น้องเด้อนะครับตั้งศูนย์หกสามแล้วก็เลขท้ายสองตัวศูนย์เก้านี่ครับเพชรมากได้เจ็ดสี่หนึ่งโอ้ตรงครับเราพี่น้องเนาะแคปหน้าจอปูย้ำให้แล้วบนวิ่งห้าได้พี่น้องปูให้ติดบนล่างชุดนี่เป็นชุดบนล่างแต่ว่าบนถ้าวิ่งคือวิ่งหาสี่ห้าสามเม็ดเดียวสองตัวคือหาสามร้อยมาลัยร้อยมาลัยปูได้สี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งปูตัดให้สี่หนึ่งกับเจ็ดสี่เอ้ยสี่หนึ่งกับเจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ดสี่มาได้ที่ปูนี่เจ็ดสี่นี่ปูนี่
ได้คือกัน
ร้อยมาลัยนี่สี่เจ็ดนี่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
เออ ตัดเอาอยู่นี่ก็ได้
ตัดเอานี่เจ็ดสี่ก็มาได้ท่านผู้ชมนะครับเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมอันนี้
เออ
เอฟ ซี อยากได้ให้ปูเฮ็ดร้อยสูตรร้อยมาลัยให้ดูนะครับปูเฮ็ดให้ได้แล้วลงลงนี่ครับงวดที่แล้วสามสามหก
ส่วนมากตัวใต้ละส่วนมากตัวใต้แล้วมันจะไป
มาหกสาม ส่วนมากเด่นตัวใต้
งวดก้อนนี่สามสามหก
ครับ
สามสามมันไปยากไปคือระวังตัวใต้มากหก
ครับ
มันก็มาอีหลี
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมกราบขอบบุญขอบคุณปูนะครับเนาะเดี๋ยวจะมาหาปูอีกที่หนึ่งท่านในฝันมันบ่ปู
บ่บ่ท่านฝันเลย
ยังท่านในฝันเด้อพี่น้องเด้อเอาพอกันคลิปหน้าครับ
ตอนฝันก็คือ
พิจารณาเป็นแนวทางนะครับ เบิ่งประกอบกับการตัดสินใจพี่น้องนะครับผมตัวเลขของปู่ ห้าเจ็ดแปด งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนนะครับ แล้วพบแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ